ช่เนี่ย
มันไม่ต้องครบสิบคนก็ได้นะ
อืม แต่ว่าอันนี้อยู่ที่เจ้าของห้อง เจ้าของห้องมันว่ามันจะเล่นเลยตอนไหนที่จริงมันเล่นได้ตั้งนานแล้ว ไม่เกินห้าเอ้ยห้าคนก็เล่นได้แล้วสี่คนยังเล่นได้เลย
เปลี่ยนเป็นสีส้มเออสี่คนยังเล่นได้
อืมไปเปยดีกว่า
ออก
เอออย่าเพิ่งออก นี่สิบคนแล้วนี่ เฮ้ยไม่ใช่เก้าคนแล้ว เดี๋ยวพิมพ์สตาร์ทอ่านั่นนะมาแล้วสิบคนแล้วคนแล้วโอเคมาเล่นกันดีกว่า
อ่า เด็ก บอกนะว่าใครเป็น คนนี้เป็น
คนดี คนดี คนดี
เหมือนกัน
เติมเคียวเม็ดเคียวเม็ดสองคนเลย
ฆาตกรสองเลยเหรอ เอ้า ทำไมกลับมาหน้าเดิมเอ้า
ก็นี่แล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเล่นแบบนี้อะ
ฮะ
เฮ้ย
ด่านไม้ด่านไม้ทุกทีมันเล่นด่านไปไหนอะ
ดัน ดันดัน
ด่านยานบนยานเนี่ยมัน
ใช่ ดันวิญญาณอะแล้วมันจะว้าบอะเออว้าบมาแล้วก็
มันมี
เออเฮ้ยทำดูภารกิจไปทางไหน
ชิบหาย
ต้องทำภารกิจด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออ
รอ รอ
เอาสีขาวตาย
ภารกิจยังไงก็ไม่อยากรู้ทำยังไงวะจะเป็นไม่เคยเล่นด่านนี้
อืมมามึงเคยเล่น แต่ว่ามึงเล่นแต่ด่านอันเดียวมันมีสอง
เคยเล่นแต่ด่านเดิมอะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยพอครบสิบก็ว้ามา มาอยู่บนยานเหมือนเดิม
อะไรอ้าวเออลืมถาม ห้องต้นไม้ ต้นไม้ เจอศพที่ต้นไม้ ไม่รู้ เดี๋ยวพี่พาทัวร์ให้ เออพี่เอ้ยพี่ช่วยดูอะ
แสดงว่าใครเป็นนะ
โหยพี่จะไปรู้อะเพิ่งเริ่มเอง
เดาเดาไว้นะ
ไม่รู้ก็สกิดไป เอ้ย ไม่ใช่ สคริปไปก่อน
เนี่ยตอนตรงเนี้ยตรงนี้
เออ นั่นแหละ
เอ้าผมไม่โบนใครนี่
นะไม่ก็โหวต skip มันจะขึ้นบอก เออ เราโหวตตอนนี้คุยอะไรกัน
อ๋อคนอื่นมันจะไม่รู้เห็นใช่ไหมว่าเราไม่โหวต
เออ
เขารู้รู้อยู่
คือเขาคือคนอื่นเนี่ย พี่ก็เห็นอยู่รุ่นรันโหวตทุกคนก็โหวต
จับโทรศัพท์จะเป็นกับเรา
โอ้โหทำไมมันฝืดจังวะมึงทำอะไรมึงฝืดจังวะ
ใส่ฟิล์มเขาจะไปใส่ฟิล์มไหม
ใส่ยังพี่ใส่
อุ้ย อุ้ยฮ่าปิวเลยมีแต่คนโหวต
อีน้ำเงินเหรอ
อุ้ยด่าอะไรวะ
ไอ้กู๊ดบอย
คนนี้มันเป็นจริงไหมอุ้ย อะไรวะนี่ อุ้ เล่นโคตรดีเลยโอ้ไม่ต้องดู
มาตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้ว่ะมี quest ตรงนี้ไหม
ด่านนี้ทำไงวะ
อ่ะไอ้นี้เช็คดูว่าใครตายเปล่า
อ๋อ
สีน้ำเงินนั่นน่ะออกไปแล้วสีน้ำเงินกับสีขาว
แล้วเนี่ย
สีขาวโดนฆ่าไปแล้วสีน้ำเงินโดนออกฮะอ่ะพลิกนี่เห็นเห็นรักไหมเออแล้วก็พลิกไปที่ตรงเออนั่นแหละ
อันนี้ทำไงวะ อืม
เปลี่ยนได้แล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
มันก็ไม่ยาก มีอย่างไหนไปอีก
เหลืออีกหลายอันเลย
โอ้โหถ้ามึงเป็นคนดีแล้วไอ้นี้เป็นสีชมพูไม่น่าเป็น เป็นอาจจะฆ่าไม่ได้ เฮ้ยดูกันดูกันดู
อ๋อด่านนี้โคตรยากเลยไป เออเฮ้ยโดนฆ่า
เฮ้ยสีอะไร
สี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 ดำ
ชมพู
สีดำสีดำ
เมื่อกี้โดนสีอะไรนะ
สีดำค่ะ
สีดำของพี่สีส้ม เฮ้ย สีชมพูฆ่าพี่
ใช่เหรอ
เออ